สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์ฟ้าจากโรงเรียนนวนครสอนภาษาเกาหลีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเกี่ยวกับพยัญชนะในภาษาเกาหลีกันค่ะ พยัญชนะในภาษาเกาหลีมีทั้งหมด สิบเก้า ตัวนะคะ แบ่งเป็นพยัญชนะเดี่ยว สิบสี่ พยัญชนะคู่ ห้า นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเกี่ยวกับพยัญชนะเดี่ยวก่อนนะคะ พยัญชนะเดี่ยวในภาษาเกาหลีมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว เรามาเริ่มดูตัวแรกกันค่ะ ตัวแรกในภาษาเกาหลีนะคะ คือตัวเคียก เคียก หรือนักเรียนจำง่ายๆค่ะ ให้เขาเป็นเสียงคือ ลองออกเขาออกเสียงเขาเป็นคำว่าคือ คือ ทีนี้เราได้คำว่าคือ เสียงในภาษาไทยเขาก็เลยแทนเสียงเป็นคอควาย อยู่พยางค์แรกแทนเสียงคอควาย อยู่พยางค์หลังแทนเสียงกอไก่ค่ะ วิธีการเขียนคียอก เราจะขีดเขาจากซ้ายมาขวาบนลงล่าง เอาใหม่นะคะ ซ้ายมาขวาบนลงล่าง คือตัวคียอกหรือคือนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ เราสังเกตดูนะคะ ตัวนี้คือตัวคียอก คียอกอยู่พยางค์แรกแทนเสียงคอควาย อยู่พยางค์หลังแทนเสียงกอไก่ คำนี้ก็เลยอ่านว่าอะไรคะ คากุ คากุ อ่ะ เอาใหม่นะคะ พยัญชนะในภาษาเกาหลีตัวแรกคือตัวคียอก คียอก หรือคือ คือ ออกเสียงคือหรือออกเสียงคี เสียงในภาษาไทยเขาจะแทนคอควาย อยู่พยางค์แรกแทนเสียงคอควาย อยู่พยางค์หลังแทนเสียงกอไก่ นะคะ วิธีเขียนก็คือเขียนจากซ้ายมาขวาบนลงล่างคือตัว เขียว อ่าเราไปดูตัวที่สองกันนะคะ ตัวที่สองอ่าคือตัว นีน นีน อ่าหรือจำง่ายๆเสียงสั้นๆของเขาคือ นือ นือ ออกเสียงนือ นือหรือนี แสดงว่าเสียงในภาษาไทยเขาจะเป็นนอหนูนะคะ ตัวนีอื่นตัวนี้จะอยู่พยางค์แรกก็แทนนอหนู อยู่พยางค์หลัง ก็แทนนอหนู คำนี้อ่านว่า นูนา นูนา นะคะ อ่ะ พยัญชนะในภาษาเกาหลีตัวที่สองคือตัวนีน นีน หรือนือ นือ วิธีการเขียน ขีดเขาตรงๆหนึ่งขีด แล้วก็ใส่ขีดนอนให้เขาหนึ่งขีดแบบนี้นะคะ ขีดตรงหนึ่งขีด ขีดนอนหนึ่งขีด กลายเป็นนีนนะคะ อ่า เราไปดูตัวถัดไปค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่าทีกึด ทีกึด หรือ ทือ ทือ ออกเสียงทือหรือที แสดงว่าเสียงในภาษาไทยเขาจะแทนทอทหาร อยู่พยางค์แรกแทนทอทหาร อยู่พยางค์หลังแทนเสียงดอเด็ก อ่า เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ที่กึดอยู่พยางค์แรกแทนเสียงทอทหาร อยู่พยางค์หลังจะแทนเสียงดอเด็ก ตัวแรกทอทหาร ตัวหลังดอเด็ก คำนี้อ่านว่า ทานีดา อ่า ตัวนี้เราเรียนเพิ่งเรียนผ่านไปนะคะ ขีดตรง ขีดนอน คือตัวนีอึน หรือว่าแทนเขาเป็นนอนหนู คำนี้อ่านรวมกันเป็น ทานีดา ทานี ดา วิธีการเขียนที่กึดนะคะ ขีดจากซ้ายมาขวา บนลงล่าง แล้วก็ลากเขาขีดเป็นขีดนอน ซ้ายมาขวา บนลงล่าง แล้วก็ขีดนอน คือตัวทีกึดค่ะ อ่า เราไปดูตัวถัดไปนะคะ ตัวถัดไปคือตัวลีอึน ลีอึน จำสั้นๆค่ะ จำเขาเป็น ลือ ลือ ออกเสียงลือหรือลี แสดงว่าเสียงในพยัญชนะในภาษาไทยจะแทนรอเรือกับลอลิง ฟังดีๆนะคะ ลีอึนจะแทนรอเรือหรือลอลิงก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัวสะกดเมื่อไหร่เขาจะแทนเป็นลอลิง อ่า เรามาดู ลีอึนนะคะ ลีอึนเป็นพยัญชนะ เราจะแทนเขาเป็นรอเรือหรือลอลิงก็ได้ คำนี้อ่านว่ารา ที่เกิดอยู่พยางค์หลังเรียนผ่านมาแล้วเป็นดอเด็กนะคะ อ่านว่าราดือหรือลาดือก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้ารีอึนเป็นตัวสะกดเมื่อไหร่ ตรงนี้คือตัวสะกด รู้ได้ไงว่าเป็นตัวสะกด เพราะตัวสะกดเกาหลีจะห้อยอยู่ด้านล่างเสมอ จะห้อยอยู่ด้านล่างเสมอ อ่า วิธีการสังเกตนะคะ ตัวนี้ถ้ารีอึนเป็นตัวสะกดเราจะแทนเขาเป็นลอลิง นะคะ คำนี้อ่านว่ายอล ยอล อ่ะ เรามาดูรีอึนใหม่ รีอึน วิธีเขียน ขีดจากซ้ายมาขวา บนลงล่าง ซ้ายมาขวา บนลงล่างแบบนี้นะคะ บนลงล่าง ซ้ายมาขวา บนลงล่าง อ่า แบบนี้คือตัวรีอึน รีอึนเขาจะแทนเสียงในพยัญชนะภาษาไทยคือ รอเรือกับลอลิง ถ้ารีอึนเป็นตัวสะกดเมื่อไหร่ ถ้ารีอึมเป็นตัวสะกดเมื่อไหร่ เราจะแทนเขาเป็นลอลิงนะคะ ลอลิง เช่น คำศัพท์อาจารย์ให้มานะคะ รีอึนเป็นพยัญชนะนะคะ รีอึนเป็นพยัญชนะ เราจะแทนเขาเป็นรอเรือหรือลอลิงก็ได้ เพราะมันอ่านลาได้เหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า นี่แหละค่ะ หรือแทนเป็นลอลิงก็ได้เนาะ ตัวตัวด้านหลังเป็นตัวทีกึดเรารู้แล้วว่าทีกึดอยู่พยางค์หลังจะแทนเสียงดอเด็กคำนี้อ่านว่า ราดึ ลาดึ แต่ถ้ารีอึนเป็นตัวสะกดเมื่อไหร่ เราจะแทนเขาเป็นลอลิง คำนี้อ่านว่ายอล ยอลนะตัวถัดไปค่ะ ตัวถัดไปคือตัวมีม มีม หรือ หรือมือ มือมีอ่ะมือมี มีมือ มือมือออกเสียงมือก็คือมอม้า มอม้าจะอยู่พยางค์ไหนไหนก็ยังเป็นมอม้าอยู่นะคะ มีอึมนะคะ จะอยู่พยางค์หน้า เขาก็ยังเป็นมอม้า อยู่พยางค์หน้าก็ยังเป็นมอม้า คำนี้อ่านว่าโมจา ทีนี้มอม้าย้ายมาอยู่พยางค์หลังบ้าง เขาก็ยังเป็นอะไรอยู่คะ มอม้าอยู่เนาะ ตัวนี้ตัวนอนตัวนี้คือตัวนอหนู คำนี้คือ นา นาอะไรคะ นามู นะคะ นามู อยู่พยางค์หลังก็เป็นมอม้า อยู่พยางค์หน้าก็เป็นมอม้า วิธีการเขียน ขีดจากบนลงล่าง ซ้ายมาขวา บนลงล่าง ซ้ายมาขวา ทำให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ ทำให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ คือตัวมีอึม อ่า มีอึมแทน เสียงในพยัญชนะภาษาไทยคืออะไรคะ อ่า คือมอม้า จะอยู่พยางค์ไหน เขาก็ยังเป็นอะไรอยู่คะ เป็นมอม้าอยู่นะคะ เขามีชื่อว่าอะไรเอ่ย เขามีชื่อว่ามีอึม มีอึม หรือจำสั้นๆเป็นมือ เรามีมือค่ะ มีมือนะคะ มือ ตัวถัดไปคือตัวพิบ พิบ พิบ จะแทนพยัญชนะ ในภาษาไทยคือพอพาน อยู่พยางค์แรกแทนเสียงพอพาน อยู่พยางค์หลังแทนเสียงบอใบไม้ คำนี้ถ้าเราจำสั้นๆ เขาจะออกเสียงเป็นพือ พือ พือพี พีพือ ออกเสียงพี ออกเสียงพือ ก็คือ ก็คือแทนพอพานใช่ไหมคะ อยู่พยางค์หลังก็เป็นบอใบไม้ อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูคำนี้นะคะ พีบหรือพือ อยู่พยางค์แรก แทนเสียงอะไรคะ พอพาน คำนี้อ่านว่าพี ตัวนอน เรารู้แล้วตัวนอน นอนตัวนี้คือตัวนอหนูนะคะ คำนี้อ่านว่าพีนู พีนู อ่ะ มาเจอตัวนอหนูอีกแล้วนะคะ นอหนูสระอา อ่านว่าอะไรคะ นา พีอึบย้ายมาอยู่พยางค์หลังบ้าง ย้ายมาอยู่พยางค์หลังแบบนี้เขาจะแทนอะไรคะ แทน บอใบไม้นะคะ คำนี้อ่านว่า นาบี นาบี เอาใหม่นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าพีอึบ เวลาเขียนขีดตรงๆหนึ่งขีด ใส่ขีดกลาง และขีดตรงขีดล่าง ดูใหม่นะคะ ขีดตรง ขีดกลาง ขีดหลัง ขีดล่าง คือตัวพีอึบหรือผือ ตัวถัดไปค่ะ ตัวนี้คือตัวชิอด ชิอด หรือจำสั้นๆเป็น ซือ ซือ ซือชี ชีซือ แสดงว่าอีตัวนี้นะคะ เขาจะแทนเสียงซอโซ่ และชอช้าง มีสองเสียงนะคะ ซอโซ่กับชอช้าง ทีนี้เขามีกฎอยู่ว่าเมื่อชีอด อ่า เมื่อชีอดอยู่กับสระอี นะคะ อยู่กับสระอี เขาจะออกเสียงเป็นชอช้าง อยู่กับสระวี ก็เป็นชอช้าง สุอยู่กับสระสองขีดก็เป็นชอช้างนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน ชีโอด ชีโอดคำนี้อยู่กับสระแค่ขีดเดียวมีในกฎในนี้ไหมคะ ไม่มีดังนั้นเขาก็เลยอ่านออกเสียงเป็นซา ซา ที่กึดอยู่พยางค์หลังแทนเสียงดอเด็ก คำนี้อ่านว่า ซาดา ซาดา แล้วถ้าเกิดว่าชีโอดไปเจอกับสระอี มันมีในกฎที่อาจารย์ให้มาไหมคะ มีก็เมื่อชีโอดอยู่กับสระอีตัวนี้ เขาจะอ่านออกเสียงเป็นชอช้าง คำนี้อ่านว่าชีดา ชีดา นะคะ ตัวนี้ต้องดูสระนะคะ ต้องดูสระ ถ้าเกิดชีโอดไปเจอกับสระอี ให้เป็นออกเสียงเป็นชอช้างนะคะ วิธีการเขียนนะคะ ขีดลงมาแบบนี้ แล้วก็ใส่หนึ่งขีดแบบนี้คือตัวชีโอดค่ะ เรามาดูตัวถัดไป ตัวกลมๆเหมือนเลขศูนย์ เขาไม่มีค่าเลยค่ะ อีตัวนี้นะ คืออือ อือหรืออีอึง อือหรืออีอึงนะคะอ่าเสียงในพยัญชนะในภาษาไทยเราจะแทนออ่าง ยอยักษ์ วอแหวน หรือให้จำง่ายๆว่าอีอึงเขาจะออกเสียงตามสระนะคะ อีอึงจะออกเสียงตามสระ ไปเจอสระไหนเขาก็จะอ่านออกเสียงสระนั้นนะคะ ออกเสียงตามสระแล้วทีนี้ถ้าอีอึงเขาไปเป็นตัวสะกด อาจารย์บอกแล้วว่าตัวสะกดในภาษาเกาหลีจะห้อยอยู่ด้านล่าง ถ้าสังเกตว่าอีอึงห้อยอยู่ด้านล่างเมื่อไหร่ เขาจะแทนเสียงเป็นงองูนะคะ งองู เรามาดูตัวอย่าง ตัวนี้คือสระอา ส่วนตัวนี้คือสระอี อาจารย์บอกแล้วนะคะ อา กับ อี อาจารย์บอกแล้วว่าอีอึงเขาจะออกเสียงตามสระ แสดงว่าเมื่ออีอึงมาเจอสระอาตรงนี้ เขาก็จะอ่านออกเสียงตามสระก็คืออา อีอึงเจอสระอี ตรงนี้ก็อ่านออกเสียงเป็นอี อา อี อา อี ต่อมาเรามาดูตัวนี้บ้างนะคะ คียอกแทนคอควายเนาะ พออยู่พยางค์แรก เจอสระอามีตัวสะกดเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ ตัวสะกดห้อยอยู่ด้านล่างคาคือขัง เพราะอีอึงเวลาเป็นตัวสะกดเราจะแทนเขาเป็นงองูนะคะ ตัวถัดมาค่ะ ตัวถัดมาคือตัวชีอึด ชีอึดหรือ หรือ หรือชื่อ ชื่อ ชื่อ ชื่อนะคะ หรือเสียงชื่อตัวนี้ เขาจะแทนเสียงในพยัญชนะภาษาไทยคือชอช้างไม้เอก จำไว้นะคะ ชี่ออกเสียงหนักตัวนี้จะแทนชอช้างไม้เอก วิธีการเขียน อ่ะเรามาดูขออภัยค่ะ เมื่อกี้อาจารย์สอนข้ามตัวพยัญชนะไป อ่ะเรากลับมาดูตัวนี้ก่อนนะคะ เสียงเบาก่อน ตัวนี้มีชื่อว่าชีอึดนะคะ ชีอึด หรือชื่อ ตัวนี้อยู่พยางค์แรกจะแทนเสียงชอช้าง อยู่พยางค์หลังจะแทนเสียงจอจาน ชื่อหรือชีนะคะ อ่ะ ชี ชื่ออยู่พยางค์แรกแทนชอช้าง อ่านว่าชา ที่กึดอยู่พยางค์หลัง แทนเสียงดอเด็กคำนี้อ่านว่าชาดา ชาดา นะคะ ต่อมา เห็นไหมตัวนี้คือตัวชีอดเรียนไปเมื่อกี้ เจอสระขีดเดียว แสดงว่าเขาแทนเสียงเป็นซอโซ่ ชีอึดอยู่พยางค์หลัง เขาทำหน้าที่แทนเป็นเสียงอะไรคะ จอจาน คำนี้อ่านว่า ซาจา ซาจา อ่ะ เรามาดูวิธีการเขียนนะคะ ใส่หมวกให้เขาก่อนหนึ่งขีด ลากมาเหมือนตัวคียอก แล้วใส่หางให้เขา ใส่หัว ใส่หางยาว หางสั้น แบบนี้นะคะ คือตัวชีอึดเนาะ ตัวถัดไปเหมือนที่อาจารย์สอนไปเมื่อกี้ ที่อาจารย์ข้าม ที่อาจารย์รับนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าชื่ออึด ชีอึด หรือชื่อ ชื่อ ตัวนี้นะคะ เขาจะแทนเสียงในพยัญชนะภาษาไทยคือชอช้างไม้เอกนะคะ คือชอช้างไม้เอกนะคะ เช่นคำนี้ เห็นไหมคียอกอยู่พยางค์แรก แทนเสียงอะไรคะ คอควาย มาเจอกับเสียงอะไรนี่ มาเจอกับพยัญชนะชีอึด ชีอึด ตัวนี้เราจะแทนเขาเป็นชอช้างไม้เอก เจอสระอา คำนี้อ่านว่าคีชา คีชา นะคะ อ่ะ ทีนี้ลองย้ายชื่อตัวนี้มาอยู่พยางค์แรกบ้าง เขาก็ยังเป็นชอช้างใส่ไม้เอกอยู่ แสดงว่าตัวนี้นะคะ ตัวชื่อตัวนี้จะอยู่พยางค์แรกก็เป็นชอช้างไม้เอก พยางค์หลังก็เป็นชอช้างไม้เอก อ่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อนี้กัน ตัวนี้คือตัวชอช้างไม้เอก เจอสระแออ่านว่าแช่ ตัวนี้คือตัวชีอด เจอสระขีดหนึ่ง เขาจะออกเสียงเป็นโซเป็นซอโซ นะคะ เอาใหม่นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าชีอด หรือออกเสียงง่ายๆเป็นชื่อ ชื่อ วิธีเขียน เขียนเหมือนตัวชีอึดก่อนนะคะ ใส่หมวกใส่หาง แล้วก็ใส่ไม้เอกหนึ่งขีดให้เขาแบบนี้ หรือ หรือขีดหนึ่งขีด ใส่หมวก ใส่หาง ใส่หางสั้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนตัวถัดมาคือตัวคิว คิว คิวตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาเป็นเสียงหนัก เขาก็เลยเป็นคอควายใส่ไม้เอก จะอยู่พยางค์แรก เขาก็เป็นคอควายไม้เอก อยู่พยางค์หลังเขาก็เป็นคอควายไม้เอกนะคะ เช่นตัวนี้นะคะ คิว สระอือ คิวแทน คอควาย สระอือไม้เอกอ่านว่าคือ ที่เกิดอยู่พยางค์หลังแทน ดอเด็ก อ่านว่าดา คือดา คือดา นะคะ คือดา ตัวถัดมานะคะ คือตัวทืด ทืด หรือจำง่ายๆเลยคือเสียงทือ เสียงทือนะคะ ทือ ทืด ทือ อ่า พยา ตัวนี้เขาจะแทนเสียง ทอทหารไม้เอก หรือทอทหารเสียงหนักนะคะ จะอยู่พยางค์แรกก็เป็นทอทหารเสียงหนัก จะอยู่พยางค์หลังก็เป็น พยัญชนะทอทหารเสียงหนักเหมือนเดิม เช่นคำนี้นะคะ พิบ อาจารย์บอกไปแล้ว อีตัวนี้ถ้าอยู่พยางค์แรกแทนเสียงพอพาน อ่านว่าภู ที่อึกนะคะ ที่อึกตัวนี้เขาแทนอะไรนะคะ แทนทอทหารไม้เอก คำนี้อ่านว่าทอ ภูทอ ภูทอนะคะ ตัวนี้เขียนเหมือนตัวที่กึดก่อนแบบนี้ แล้วก็ใส่ไม้เอกให้เขาแบบนี้ ขีดจากซ้ายมาขวาบนลงล่างซ้ายมาขวาขีดกลางทีนี้ ตัวนี้คือตัวที่อึดนะคะ ตัวถัดไปคือตัวพิบหรือเสียงผือ ผือเราลองเราลองพูดใส่กระดาษ อ่าหรือว่าทิชชู่ก็ได้ค่ะคำว่าผือเสียงหนักอะค่ะผือผือกระดาษทิชชู่เราจะปลิวนะคะนี่คือเสียงหนักเนาะตัวนี้จะอยู่พยางค์แรกเขาก็ยังเป็นพอพานไม้เอกอยู่พยางค์หลังเขาก็ยังเป็นพอพานไม้เอก เช่นคำนี้นะคะ พี่อึบคำนี้ นะคะพี่อึบตัวนี้แทนพอพานใส่ไม้เอก สระอาคำนี้อ่านว่าผ้า ผ้า ที่เกิดอยู่พยางค์หลังแทนเสียงดอเด็กอ่านว่าผ้าดา ผ้าดา เอาใหม่นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าพิบ พิบขีดจากซ้ายมาขวา บนลงล่างสองขีดเนี่ย ไม้เอกสองขีด แล้วก็ใส่ขีดล่าง เหมือนรางรถไฟไหมคะ อ่า ตัวนี้คือรางรถไฟนะคะ เขาแทนเสียงในพยัญชนะภาษาไทยคือ พอพานใส่ไม้เอก มีชื่อว่า พี่อึบ พี่อึบ หรือ พือ พือ นะคะ อ่า เรามาดูตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายคือตัว ฮีอึด ฮีอึด หรือเสียงฮือ ฮือฮีนะคะ เขาจะแทนเสียงในพยัญชนะภาษาไทยคือฮอนกฮูก ฮอนกฮูกบ้านเราก็ตัวสุดท้าย บ้านเขาก็ตัวสุดท้ายเหมือนกัน ฮีอึดตัวนี้จะอยู่พยางค์ไหนๆก็เป็นฮอนกฮูก คำนี้อ่านว่าฮา ที่กึดอยู่พยางค์หลังแทนดอเด็ก คำนี้อ่านว่าฮาดะ ฮาดะ อ่ะ เรามาดูวิธีการเขียน ขีดเล็กๆ ชี้ขึ้นฟ้า ขีดกลาง ขีดกลม ก็เป็นหีอึดนะคะ ขีดเฉียงหนึ่งขีด ขีดยาว ขีดกลม ก็เป็นหีอึดนะคะ หรือจะขีดนอน ขีดนอน กลมๆ เขาก็เป็นหีอึดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับพยัญชนะในภาษาเกาหลี ทั้งหมด สิบสี่ ตัว สระเดี่ยว สิบสี่ ตัว งงกันไหมคะ ต้องฝึกจำ ฝึกท่อง ฝึกฝนบ่อยๆ นักเรียนก็จะทำได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ